นี่
ทอดรักแด้
ทอดดักแด้
ต้ม อันนี้ต้มปลากดไข่
ทอดตั๊กแตนเอาปูต้มปลากดไข่ก็มีอือ
ปลากด ปลากดน้ำซี่ อยู่ซี่ฝนมันตกก็จะเอาไปใส่
ป๊าดคือได้ผู้ใดไปหาเพิ่นพี่น้องเอามาฝากติหรือซื้อนี่
อยู่อยู่ซี่ขอนแก่น เอา
แล้วแม่ก็ไปกันสามคนนี่ล่ะ
ก็อยู่ตลาดเดี๋ยวเนาะ
ไปหาบางแรงนี่อยู่ทาพา
ฮะ
หนูสอดแล้วก็มาเดียวไปหาบางแรงนี่อยู่ทาพา
อืม
ครับแยกท่าพระ
แม่แม่
ไปตึกสะดุ้งเอาติ
แมนจากคล้องคล้องชลประทานนี่
ตั้งให้ซอนุดก่อน
โอ้เอาเงินซ้อซื้อสะดุ้งเถาะไป
บ่ต้องให้
เออสั่งกิโลซื้อเอา อ้าพี่น้องต้มปลากดปลากด
ฝีมือผมเดียกินได้เทียไป
ผมรู้อยู่ว่า อั่น มีแต่ผู้เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บล่ะมาอยู่นี่
ว่าดีเนาะเจ้าของ มาถ่ายเอาแตะมู
เอ้า เฮ็ดจั่งใด
เอาใส่จานไปเห็นแล้วเนาะมันยังมาเป็นตาแซ่บ
จั่งเว็น
แมนแมนอันนั้นเราใส่จานให้เรา
เดี๋ยวสิได้ไปพู้นเดะบาดนี้
ว่าสิต้มใส่บักขามป้อมดิบักขามเปียกมีอยู่ก็เลยบ่ได้ใส่บักขามป้อมบักขามป้อมก็แซ่บคือกันเดิครับ
อืม
อืมเล่าๆไหม
เบิ่งผู้จัดการแล้ว
ต้มใส่มะดันก็แซ่บดิ
อืม
อันนี้ใส่ไผ่ตู้บ้านเฮาเด้ครับนี่
ต้องข่อยเน้นน้ำเด้อ
ต้องหอมผักแมงลักมันถึงจะอร่อยครับต้มปลา
อันนี้เพราะว่าอั่น บอสเพิ่นประชุมทีมงาน อั่น สะเดิดแดงอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้มา
เอาถ้วยเอา
ผู้จัดการมะเดี่ยว เพิ่นล้างจานไว้ให้
เฮ็ดสุอยาง เดี๋ยวตะล่างดากให้เด้อเลย
โอ้ย อย่าล้างให้เลาเถาะ
อืม
ให้เลาล้างเลาเอง
ย้อยจะไม่ได้ล่างแล้วมือหนึ่ง
เป็นหยัง ลงเวทีเลาสวอย
โอ้ยขี่ใส่รถไฟกันแล้ว
อย่าว่าเนาะสอน
พี่ลีบอก
ป๊า ด
ฉันก็บอกไปแต่ย่าน
บ่แม่นเพิ่นปวดฉี่แห้งแหมเพิ่นเลียนแหม
อ๋อเกือบเออ
โอ
เกือบ้ฉี่ใส่รถ
ตลอดดอกเพื่อนนั่น
เออนะ
อืม
เอาไปยังคือพากันเว้าพื้นเรา
มือนั่นก็อยู่ทางด่วน
บ่เว้าพื้นจั่งใดผู้ใดสิ
มือนั่นก็อยู่ทางด่วน
เราไปเปิด
กล้าเว้า
บ่อยู่ไหม
เบิ่งได้นี่ เราไปเปิดเบิ่งใน YouTube เด้
มึงรอด
แล้วแต่เราเธอเตรียมตัวไปเรา
เราเปิดเบิ่งทุกอันบ่
แต่แซ่บบ่ครับพี่น้องครับ
ฮะ
อันนี้ฝีมือซอนุชนี่นี่ตำบักหุ่งนี่
ยกไปเอาอัน
ปลาร้าปากแดง
เย็นเทือนี่เด้ออาหารว่าง
อันนี้กระทอดตะกะแตน
เดี๋ยวจะเอาอาหารว่างไปซื้อแล้วกิน
เออ หมกปลาซิวนี่หมกปลาซิว
สุดยอดครับพี่น้องตำบักหุ่งนี่หอม
นี่ก็ทอด
เอาใส่
ทอด
เด้อพี่น้อง
ในเข่าเนี่ยเตียง
ดักแด้
ตำบักหุ่งนี่หอม ถ้าพี่น้องอยู่นำนี่สิได้กิน
เจ้าสิถืออันไหนแบบไหนเจ้าถือนี่ไป
สุดยอดเลย
เอาจานใหญ่ไปโลด
เออ บัวบัวบัวมันต้องถือผู้เดียว อันนี้ข่อยสิถือผู้เดียว
อาจารย์สิถือได้กี่ทั้งกล่องทั้งอัน
เออ
บอสิว่างก่อนน่ะนะ
เจ้าพลาดเจ้าพลาด
เอาพี่เข็มเจ้าถืออันนี้ไปแล้วหมูเจ้าจะค่อยกลับ
ไอ้เข็มถืออันหนึง
ข่อยก็พลาดขนาดแนวเนี้ย
มากิน
เอาเจ้าถืออันนี้ไหม
เจ้าค่อยกลับมากินน้ำข่อย
ไอ้ข่อยถือแนวอื่นซะ
แล้วพอถือปลาแดกแล้วมากินปลาแดกแล้วกินเกียร์
เออ ข่อยถือแนวอื่นซะ
เดี๋ยวเจ้าค่อยกลับมากินบีเด้อผู้ใดสิมา
ใส่อัน เอาสิตัวใส่ถังไว้ตัวใส่ถังไว้เดี๋ยวห่อกลับบ้านเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเขาจะต้มมาให้เขาเจ้ากิน
ต้มปลาแย่งใครแม่
เออเออเออเดี๋ยวเอาใส่รถเข้าไป
สุดยอดฝีมือผู้จัดการมึง
เอามามากินเขาวมามาพี่มาคุยกันพี่หนาเวทีเด้อหนาเวทีหนาเวที
นอนหัวเตือนดิ
แม่นแม่นแม่นหนาเวทีอืมอ่า สวัสดีครับกับเพื่อนใหญ่ของเรากินข้าวด้วยกันครับผม
โอ้ใส่ได้เลยว่าผู้จัดการน้ำทิ้งเลยไหม
แซ่บบ่ยังก่อน
ผู้จัดการน้ำซิงมันนี่ใส่ได้เลย สบายสบาย
ก็อย่างนี้ตอนที่แรกเขาจะแบบส่งจริงๆบ่บ่บ่เห็นให้เขาเจ้าเก่งหลายนะ
อืม อ่า
อืมเขายูทูบไหนเด้อมึง
เอาพูดหน่อยเจ้าของช่อง
ของเลยเด้อ
เพิ่งโอ้ย
จำบ่ได้ไหม
เออหาเขาวต้องหาเขาวให้กิน
ผมเป็นคนนี้ไหม
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันกินเขาว
เปิดเปลี่ยนโทรศัพท์ ลงทุนซื้อไอโฟนใหม่บ่ได้นี่
แมนสุดยอด
เออหาเขาวให้กิน
เดี๋ยวกินข้าวกัน
เออเออกินข้าวกัน
ต้องทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วย ผมหมด
อืม
อืม แล้วแต่ผมจะพาไปรักษาที่ไหน หมอทำหมอผีอะไรก็ว่ากันไป เออ
มาครับมากินข้าวครับ
มีหน้าที่กินอย่างเดียว
น้ำดื่มดิ
โอ้ยเขาหอนๆเลยเนี่ย
เพื่อกลาง
ฮะ
ข้าจะบอกเลยไหมที่ได้เป็นแคนของมาเห็นนี่
เอ้ย แม่ เอาน้ำเนี่ยสามขวดน้ำเปล่า น้ำเปล่าสามขวด
กันลำเพื่อนห้องอยู่เลย
ความอยู่ไกล
โจให้โจมามา
กำลังมาที่บ้าน
โอ้สื่อโทรศัพท์ไม่เล่นวะโอ้ นี่ครับ ผู้จัดการสาวหน่อยเสด็จแบง
บ่เคยใส่จักเทื่อ
ว่าโอ้ยมันนี่คือหน้าใสเหรอ
ก็เลยใส่ อืมใส่ซุมื้อนั่นล่ะ
เออจักแล้วเมื่อกี้คือว่าใสปานไหน
ราศีจับบ่
เนี่ยมาว่างพี่ก็ได้
อาหารเขาจะเบิดบ่นั่นเออยันยันเขาเจ้าบ่เบิดผู้ใดยินมั้ง
เขาอะ
เออไปที่พุ่นไหม
อืม
ได้ก็ได้
เอามา
แมนแมนแมนบ่บอกเขาเลี้ยงอะไรเห็นไหมมาเอาข้าวเหนียว
เหนียวไม่เสริม
เสียบ่ว่าตีให้แน่ต้มปลา
แซ่บแซ่บแซ่บ
จะกินได้เพียง
อันนี้ก็ทอดเองนี่นี่ทักเดียวผมก็ทอดเองนี่กับตั๊กแตน
สุดยอดเลยเนาะ
เออ
ฝีมือวิกันต้องยอมรับเพิ่นเด้
ทอดเองดิ
เดี๋ยวจะคลิปนะ
ฮะ
ทำแน่น้ำแน่น้ำแน่
เฮ็ดช่องไปนี่
เห็นแล้ว
เปิดไป
มากด
เปิดช่องไปกดให้นะ
เปิดแล้วบอสบอสเห็นแล้ว
เออ กดไปช่อง
อืมเดี๋ยวสิไปลงก่อน
ผู้ใดสิไปเมืองวะ
กินเขาวเบิ่งทีมงานซ้อมครับนี่แต่ว่าบนเวทีขอส่งวันเดอร์พี่น้องอย่าเฝ้านะครับเพราะว่ายังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบครับเอ ยังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบก็เลยบ่ทันได้ให้อยากพี่น้องเห็นปานใดเนาะถ้าเบิ่งมือเปิดวงเทีเดียว โอ้เขาเศร้าเด้ครับนี่พี่น้องครับ เขาเศร้าตอนนี้สามทุ่มหรือยังสาม
สามทุ่มอะไร
เอาเหรอฮะ ห้าทุ่มแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ช่าง
ว่ามันสามทุ่ม
ไปเตรียมไปไปตามปิ้งหมูไหมพ่ออยากกินปิ้งหมู พ่อสั่งไว้แล้วสิบไม้ปิ้งหมู
อืมโอ้ กินเขาวกับหมูเด้เซียวคนนี้นี่นี่
แบบอยากไปลองแบบ
เฟซบุ๊กแม่เขาบ่เปลี่ยนเสือมันเปลี่ยนมาทางใดติ
มันติดมันติดไอ้นั่นอยู่
เฟซบุ๊ก เอามาสิเปลี่ยนให้มันต้องเปลี่ยนได้นะ มันโดนแล้วเด้
นี่ยังบ่ไปกดไลค์ยังบ่กดแชร์ยังบ่
เก้าสิบวันน่ะมันต้องเปลี่ยนได้
เดี๋ยวลองเบิ่งเดี๋ยวบ่าวเท้ามาใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวบ่าวเท้ามากินเขาวช่วยไหม
ว่า
อ่าอาจารย์เขาเขาวันพ่อกินบ่ได้อยู่หั่นคันเขาเจ้าบ่พ่อเขาวเหนียวมันมีอยู่พ่อบ่เออแต่บ่พ่อมันมีข้าวเหนียวยังบอกเขามาเอาข้าวเหนียวอยู่หม่องครัวบางทีไม่ได้ค่อยบอกผม
หมกปลาซิวพี่น้อง
หมกปลาซิวเด้หมกปลาซิวเด้
อื้อ ตัวบอกง่ายเลยเพี่
นี่หมกปลาซิวนี่
อ๋อมาทานนี้อื้อหือ
ในบ้านผมเย็นนี้เขาอิ่มแล้วล่ะกินสองเที่ยแล้วมื้อนี้มาแล้วบาวจั่วมาแล้วมาแล้ว แม่เก้าอี้
มันรับบ่าวเท้าบ่าวเท้า
เก้าอี้นั่งแม่ไอ้
มาเร็ว
โอ้ยเขาจากทางเนี่ยจมมาตั้งกระเตียนมาใครเพิ่น
ไป
บ่อยากทางเฮียน
เขาว่าใครไหมตอนเขาไปซื้อไหม
เขาว่า
เออ
ถือตัวแข็งเนี่ย
สามร้อยหกสิบ
มันไปเนี่ยมัน
โอ้ โลหนึ่ง
มันใครออกมาเขาก็เอาไปขายเนาะ
เออ
เดี๋ยวให้ไอ้มันต้มมาให้กินมื้อ
เออมือกันผลละ
เอาต้มนอน
เดี๋ยวเฮ็ดให้ดอก
น้ำ เออนี่ได้ผู้ต้มนะ
เฮ้ยอาทานจริง
อืม
นั่นแหละครับนะว่าจะมีผลสุดแสบอย่างเดียว
อืมนี่นะ ซิมให้แน่นี่ซิมให้แน่นี่ต้มปลากันย่างไข่นี่
ขาโกเด่น
สดให้แน่นี่
พ่อข้าสรุปเป็นพ่อค้าหรือเป็นหมอลำเขา
เออเป็นเบิดเลย
เปลี่ยนมาเบิดแล้ว
เป็นทั้งหมอลำทั้งหมอค้า
เปลี่ยนมาเบิดแล้วครับ ชีวิตนี่
ร้านรับก้อยก็เปิดมาเลย
เปิดมาเบิดแล้ว
ก็ตีกันกากันเลยหน้าตบเด็ดนะ
นี่ฮ้อนๆบ่เนี่ย
ตัวเป็นไหมบ่ะ
เอา
ตบเลยเก่าไหม
แสบแสบแสบเอา
มันใส่เลือดยาก
ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับมื้อนี้กินข้าวแรง
มาเลย
เวลาหาทุ่ม อย่าลืมครับ
ตะเวน ตะเวนบนหาตุ่มหรือตะเวนเรียนบ่
เมื่อเปิดฤดูกาลครับ 23 กันยาสีฮอดนี่ครับ เหลือเวลาบ่ถึง 10 มื้อครับพี่น้อง พร้อมสนุกกันทั่วประเทศทั่วโลก
มาซี่เอา
นะครับ บัตรออนไลน์ราคา 169 บาทลุ้นรางวัลหลายรางวัลครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้าว่าจะเป็นทองคำหนักไม่ว่าจะเป็นเงินสด
โอ้แบบต้องไงวะ
นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหม